ไปต่อฮะ ข้อที่15เขาบอกว่าเซตของเศษที่เป็นไปได้ทั้งหมด ที่เกิด จากการหาร อะไรเนี่ยไอตัวนี้บวกตัวนี้ยกกำลัง4ด้วย8เมื่อ a กับ b เป็นจำนวนเต็มคือข้อใด ข้อนี้อ่านโจทย์แล้วยังงงเลย <laughs> อ่านโจทย์แล้วงงไหม งงใช่ไหมใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยๆอ่านทีละประโยคแล้วกันนะ เซตของเศษที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เกิดจากการหารไอ้นี่ด้วย8โอเค ประโยคแรกคือ a กำลัง4นะฮะa กำลัง4นะครับ บวก b กำลัง4และหาร8นะครับa กำลัง4บวก b กำลัง4หาร8เซตของเศษที่เป็นไปได้ทั้งหมด ถ้าเราค่อยๆคิด สมมุติว่าพี่ไม่สนใจตัวข้างบนเลย ข้างบนเป็นอะไรก็ได้และหารได้8นะครับข้างบนเป็นอะไรก็ได้และหารได้8น้องคิดว่าจะมีเศษเป็นเลขอะไรได้บ้าง เซตของเศษทั้งหมด
8
8ไม่มีแต่ว่ามีเศษ0ที่เรียกว่าลงตัวโอเคไหม มีเศษอะไรอีก
4
ถูกปะ
2
ตัวสุดท้ายคือ ใช่ไม่ใช่ การหาร8จะได้เลขมาทั้งหมด8ตัวที่เป็นไปได้คือเลข0แปลว่าลงตัว นะครับเลข1ก็คือเศษ1เลข2เศษ2เลข3เศษ3เลข5เศษ5เลข7เศษ7แล้วพอมันจะเป็นเลข8อีกทีนึงมันจะลงตัวคือจะย้อนกลับมาเลข0โอเคไหม นะ อันนี้ถ้าเรียนในวิชาคอมพิวเตอร์เราเรียกว่า modulo เคยได้ยินคำนี้ไหม เอา8ไป mod เลขอ่ะจะได้เลขออกมาเป็นทั้งหมด8ตัวนะครับ หรือพูดง่ายๆไอเนี่ยเป็นเลขฐาน8ครับ ทำนองเดียวกันเลขฐาน2คืออะไรสมมติว่าพี่มี x แล้วพี่หารด้วย2พี่ก็จะได้ไม่0ก็1เก็ตปะ เนี่ยเลขฐาน2นะครับ อ่ะแต่เราไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเราโฟกัสเรื่องโจทย์ข้อนี้นะครับ เพราะนั้นเป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ0จนถึง7เราเหลือไปดู choice ก่อนใช่ไหม
เพิ่มความเป็นไปได้ข้อที่
คือจริงๆทุก choice มันใช่หมดเลยถูกป่ะเพราะว่ามันอยู่ในกรอบนี้ทั้งหมดใช่ไหม ไม่มี choice ไหนมีเลข8ไม่มี choice ไหนมีเลขติดลบโอเคป่ะ ทุก choice ใช่หมดเลย ทีนี้ choice ไหนที่มันเข้าเขากันบ้างครับผม กี่น้องบอกข้อ4เพราะว่าพี่เดาว่าน้องน่าจะเดาเหมือนพี่คือข้อ4เป็นเลขคี่ใช่ป่ะ แต่ว่าไม่มีเลข5นะเลข5หายไป <laughs> นะฮะ มันอาจจะเดาอย่างนั้นไม่ได้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีนี้เรารู้แล้วว่าขอบเขตที่เราจะคิดเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่0ถึง7นะครับ เมื่อ a กับ b เป็นจำนวนเต็มใดๆครับ คือข้อใด อ่ะเราลองคิดนะเราลองคิดนะ คิดยังไงดีเดี๋ยวก่อนนะ คิดไม่ออกแทนเลขไปเลยป่ะอ่ะแทนเลขไปเลยมา a กำลัง4บวก b กำลัง4ส่วน8นะครับ ถ้าพี่ให้ a เป็น1 b เป็น1ได้ไหมเป็นจำนวนเต็มใดๆนะ1บวก1ส่วน8ตอบ โอเคไหม ตกลงมี2นะ ข้อ3กับข้อ4กาทิ้งไปเลยนะ ได้ไหม อันนี้แบบวิธีแทนค่านะ <laughs> เอาเป็น0ก็0แล้วกันนะ0บวก0ส่วนต้อง8สินะไม่ใช่2อ่ะส่วน8ได้0ฮะ ตกลงมี0ด้วยนะฮะ แต่0มีทุกข้อนะเพราะนั้น ก็ช่างมัน เอาเป็น1กับ0ได้ไหม1กับ0นะ1กำลัง4ก็ได้1 0กำลัง4ก็ได้0ส่วน8ได้1ครับผม มี1ฮะ แต่1ก็มีทุกข้อนะ <laughs> ตกลงเมื่อกี้ราคากาข้อไหนทิ้งนะ ข้อที่ไม่มี2 3กับ4นะ พี่กาทิ้งไว้ก่อนนะ3กับ4พี่กาทิ้งไว้ก่อน เพราะนั้นมันเหลือเลข3ใช่ไหมพี่ต้องพิสูจน์ว่ามันจะต้องมีเศษ3ให้ได้โอเคป่ะ พี่จะต้องพิสูจน์ให้มันมีเศษ3ให้ได้ อ่ะ คิดว่าเลขอะไรดีครับที่มันจะมีเศษ3ครับ
1 2
1บวก2ใช่ไหม เอาล่ะ1มันคือ1กำลัง4แต่2กำลัง4ไม่อะไรกำลัง4ไม่มีค่าเท่ากับ2เลยถูกป่ะ อะไรกำลัง4ไม่มีค่าเท่ากับ2เลย นะครับ เพราะฉะนั้นคู่1บวก2เป็นไปไม่ได้ครับขอคู่อื่นครับ คู่1บวก2ไม่มีฮะขอคู่อื่นครับ 1กับลบ1เหรอ เอาอย่างนี้พี่สอน1บวก2เป็น3จะเหลือเศษ3ทีนี้ ถ้าหารเต็มจำนวนครั้งแรกก็คือ8ถูกป่ะถ้า9จะเหลือเศษ1ถ้า10จะเหลือเศษ2ถ้า12จะเหลือเศษ3ทันไหมว่าพี่กำลังจะทำอะไร ตัวต่อไปที่จะเหลือเศษ3คือ20ตัวต่อไปที่จะเหลือเศษ3คือ28เห็นไหม ทั้งหมดเนี่ยห่างกันด้วยเท่าไหร่
เก้า แปด
8 8ดิ8ถูกไหม
แปด
เดี๋ยวนะ3กับ12พี่ลบผิดป่าวะ ใช่ป่ะ11ใช่ไหม โทษทีพี่ลบผิด11เพราะฉะนั้นตัวต่อไปคือ19แล้วก็27นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยคือห่างกันอยู่8ทันไหม ทันไหม เพราะนั้นถ้าเกิดพี่อยากจะพิสูจน์ว่ามันมีเศษ3ด้วยแปลว่าพี่ต้องใช้ combination พวกนี้ต้องใช้เลขพวกนี้3เกิดจาก1บวก2ซึ่งเมื่อกี้คิดแล้วมันไม่มีอ่ะ11เกิดจากใครบวกใครดี
เจ็ดบวกกับห้าหก
5บวก6อะไรเอ่ยยกกำลัง4แล้วได้5 ไม่มีหรอก <laughs> อะไรเอ่ยยกกำลัง4แล้วได้6
เอ่อ
ก็ยังไม่มี ถูกไหมถูกไหม จริงๆแล้วช่วยพี่คิดก่อนว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เลขพวกนี้ เลขคี่ ไอการยกกำลัง4เนี่ยน้องจะได้เลขอะไรเสมอ
สี่
เลขคู่เสมอยกเว้นตัวเดียวที่ได้เลขคี่คือเลข1ใช่ไม่ใช่ เพราะนั้นจะทำให้มันเป็นเลขคี่ได้แปลว่าตัวแรกถูกฟิกเลยว่าตัวแรกต้องเป็น1แง่แง่ฮะ1กำลัง4ครับเพราะนั้นหน้าที่เราคือให้หาตัว b กำลัง4ครับ ทันไหม ถัดจาก1ที่เป็นจำนวนเต็มคือเลข2ครับ2กำลัง4มีค่าเท่าไหร่
สองกำลังสี่ 16
16ถ้าเกิดว่าเอา16บวก1เป็น17 17หาร8 8 1 8 8 2 16 17นี่เรียกว่าเศษ1ไม่ใช่ ตัวถัดไป จาก2ก็คือเลข3โอเคไหมเลข3ถ้าเอาเลข3ยกกำลัง4ได้เท่าไหร่
เออ 8
81 81งั้นจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นเลขคู่ได้นี่หว่าตัวแรกไม่ต้อง fix ว่าเป็นเลข1ใช่ป่ะไม่ต้อง fix ว่าเป็นเลข1 81สมมุติเอา81บวก1เป็นเลขคู่งั้นไม่คิด ตัวต่อไปเอาเลข4ก็แล้วกันอ่ะ4ยกกำลัง4เป็นเท่าไหร่
สี่ สี่ก็สี่ 256
256 256บวก1นะฮะหาร8นะครับ เอ้า <laughs> แงบ125คูณ8เอ้า 0.125 คูณ8ได้เศษ1ครับ มันมีแต่เศษ1อย่างเดียวเลยครับไม่มีเศษ3ครับผม ดูท่าว่า จะไม่มีเศษ3นะ คงตอบข้อ1นอกจากว่าเราหาเจอ นะครับ อันนี้ มันคือวิธีคิดแบบว่าเราพยายามแทนค่าเข้าไป เราพยายามหาถูกไหมเราพยายามแทนค่าซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็แทนค่าไม่ได้ง่ายเลย ยากพอสมควรเพราะคิดเลขเยอะเนื่องจากมันยกกำลัง4นะครับ ทีนี้ ถ้าพี่พยายามจะคิดแบบวิธีตรงน้องคิดว่าจะทำได้ไหม แบบไม่แทนค่าพยายามจะมาจัดรูปตัวแรกด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วสรุปออกมา เดี๋ยวพี่ใช้ความพยายามดูก่อนนะ มา a กำลัง4บวก b กำลัง4ส่วน8นะครับ ถ้าพี่พยายามจัดรูปพี่จะได้เป็น a คูณ a คูณ a และคูณ a บวก b คูณ b คูณ b และคูณ b ส่วนข้างล่างก็คือ2คูณ2คูณ2ถูกไหมถูก นะฮะ แล้วเราทำอะไรได้อีก เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม เศษที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากการหาร เอาล่ะวิธีนี้ไม่ออก เอาใหม่ มันมีวิธีการหาเศษจากการหารด้วยครับอีกแบบหนึ่ง แต่ต้องขอยกตัวอย่างก่อนเพราะว่าโจทย์แบบนี้พี่คิดว่าพี่จำได้ว่าเราเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครั้งเดียวเอง เช่น พี่ยกตัวอย่างเช่น11หาร8ได้เท่าไหร่ครับ ได้1ครั้งเศษเท่าไหร่ครับ
เอ่อ หนึ่ง หนึ่งเศษสาม
ดีฮะ1เศษ3ครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการ ให้มันหารลงตัวพี่จะต้องเอา3ไปทำอะไรกับ11ครับ
บวก
บวกหรือลบ
ลบ
เพราะว่าเศษคือส่วนอะไรส่วนอะไร
หก
ส่วนเกินจำได้ไหม สิ่งนี้เราเคยเรียนมาแล้วทีนึงจำได้ไหม ตอนที่เป็นพหุนามอ่ะใช่ป่ะใช่ป่ะที่เป็นพหุนามแล้วบอกว่าหารได้เลขแล้วมันเหลือเศษเท่านี้แล้วเอาส่วนที่เป็นเศษที่เราบอกว่าเป็นส่วนเกินไปลบทิ้งอ่ะ นะฮะ เอาวิธีนี้มาใช้กับเรื่องนี้ครับ มาฮะ เมื่อกี้เศษ1กับเศษ2เราพิสูจน์แล้วเหลือแต่เศษ3ที่เรายังไม่พิสูจน์ถูกปะ เพราะฉะนั้น a กำลัง4บวก b กำลัง4นะครับ ส่วน8ครับ ลบ3ครับ จะต้องเท่ากับ0ครับ ได้ไหมเขียนอย่างนี้ได้ไหม หาลงตัวนะถูกปะ ก็คือลบเศษส่วนเกิน แล้วมันจะต้องหาลงตัวหาลงตัวคือเท่ากับเศษ0นะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่เท่ากับ0โทษต้องเขียนว่าเท่ากับต้องเขียนว่ามีเศษ0หรือว่าหาลงตัว อย่างนี้ คือหาลงตัวแหละนะฮะ เอาละเท่ากับอะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือเท่ากับ n น่ะ จำนวนนับอะเพราะว่ามันหารลงตัว เราพิสูจน์อันนี้ได้ไหมถ้าเราพิสูจน์ว่ามันเท่ากับ n ได้เนี่ย ก็จะจบ นะครับก็จะจบ เพราะนั้นเอาเลข ก็คือเอาเลขเข้าเมื่อกี้เข้าไปแทน a เป็น1 b เป็นอะไร นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะA กับ B เป็นจำนวนเต็มใดๆ ท้ายที่สุดข้อนี้ก็ต้องแทนค่าอยู่ดีนะ นึกไม่ออกละ ต้องลองแทนค่าอยู่ดี วิธีตรงเหมือนว่าจะหาไม่ได้นี่สุดทางละจากความรู้ที่เราเรียนกันมาเนาะ พยายามจัดรูปก็แล้ว พยายามใช้ เศษส่วนเกินมาลบทิ้งแล้วบอกว่าหาลงตัว ท้ายที่สุดยังไงก็ต้องแทนค่า a กับ b อยู่ดีถูกไหมฮะ ซึ่งให้ a กับ b เป็นจำนวนเต็ม นะครับ แต่สมการก็ดูดีขึ้นหน่อยหน่อยหนึ่งหน่อยเดียว <laughs> เหมือนจะไม่ได้ช่วย นะ โอเคฮะอ่ะก็ติดไว้ตรงนี้คิดว่าตอบข้อ1นะครับ